นิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนูเพื่อนรัก ในป่าใหญ่อันกว้างขวาง ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่นามว่าไกรสรกำลังนอนหลับอย่างสบายอารมณ์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แผงคอสีทองของเขานุ่มฟูราวกับปุยเมฆ ในขณะเดียวกัน เจ้าหนูตัวจิ๋วชื่อจี๊ดกำลังวิ่งเล่นซุกซนไปมาด้วยความร่าเริง เขาตัวเล็กนิดเดียว แต่หัวใจของเขากล้าหาญไม่แพ้ใคร ด้วยความเพลิดเพลิน เจ้าจี๊ดวิ่งไต่ขึ้นไปบนตัวของราชสีห์ไกรสรโดยไม่รู้ตัว และไปหยุดอยู่บนจมูกของเขาพอดี ไกรสรลืมตาขึ้นทันที โฮก ใครกันที่มารบกวนการนอนของข้า ไกรสรยกอุ้งเท้าหน้าอันใหญ่โตขึ้นมาตะครุบเจ้าหนูจี๊ดไว้เบาๆ จี๊ดตัวสั่นด้วยความกลัวและพูดว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะ สักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ไกรสรหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าตัวเล็กแค่นี้จะมาช่วยอะไรข้าได้ แต่ด้วยความใจดี เขาจึงปล่อยเจ้าจี๊ดไป ไปเถอะ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า หลายวันต่อมา ไกรสรเดินพลาดไปติดกับดักตาข่ายของนายพราน เขาดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด และส่งเสียงคำรามก้องไปทั่วทั้งป่าด้วยความกลัว เจ้าหนูจี๊ดได้ยินเสียงร้องจึงรีบวิ่งมาดู เมื่อเห็นเพื่อนราชสีห์กำลังเดือดร้อน เขาก็พูดอย่างกล้าหาญว่า ไม่ต้องกลัวนะท่านไกรสรข้าจะช่วยท่านเอง จี๊ดรีบปีนขึ้นไปบนตาข่าย แล้วใช้ฟันเล็กๆ แต่แหลมคมของเขา กัดแทะเชือกเส้นที่หนาที่สุดอย่างไม่ลดละ ในที่สุดเชือกก็ขาดพึ้ง ราชสีห์ไกรสรเป็นอิสระ เขาก้มหน้าลงมาพูดกับเพื่อนตัวน้อยว่า ขอบใจมากนะจี๊ด เจ้าคือเพื่อนผู้ยิ่งใหญ่ของข้า ตั้งแต่นั้นมา ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่และหนูตัวจิ๋วก็กลายเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ความเมตตาและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้น ยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตาม